สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ ZOO หนึ่งศูนย์หนึ่ง Podcast เล่าเรื่องราวสวนสัตว์ สัตว์ป่า และสิ่งแวดล้อมกับ ZOO หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี นี้จะมาต่อกับ Big Five ตัวที่สี่แห่งแอฟริกา เสือดาวและเสือดำ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้เป็นเสือชนิดเดียวกัน เสือดาวและเสือดำเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดา Big Five ของแอฟริกา และหาตัวจับยากที่สุดอีกด้วย ใครที่จะไปท่องเที่ยวซาฟารีก็อาจจะต้องลุ้นสักหน่อย สำหรับเจ้าเสือดาวนี้ค่อนข้างลึกลับ รักสันโดษ แต่ละตัวจะมีการแสดงอาณาเขตของตัวเอง ด้วยการทำรอยข่วนตามต้นไม้ ฉี่และอึทิ้งไว้ด้วย เพื่อให้เสือดาวตัวอื่นๆรู้ว่าพื้นที่นี้เป็นอาณาเขตของตน และจะพบอยู่เป็นคู่เมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น เสือดาวเป็นนักปีนต้นไม้ที่เก่งกาจมาก ชอบหลบแอบนอนอยู่บนต้นไม้ แถมลายและสีขนบนตัวก็ช่วยพรางสายตาได้เป็นอย่างดี มีนิสัยชอบระแวดระวังภัยมาก และชอบออกล่าเหยื่อตามลำพัง เสือดาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จัดอยู่ในวงเสือและแมว มีขนาดตัวเล็กกว่าสิงโตและเสือโคร่ง ในบางครั้งก็อาจถูกสิงโตผู้หิวโหยล่าเป็นอาหารได้เช่นเดียวกัน แต่ศัตรูที่แท้จริงของเสือดาวก็คือมนุษย์นั่นเอง เสือดาวมักถูกล่าเพื่อเอาหนังที่มีลวดลายสวยงามไปทำเสื้อและเสื้อคลุมในพิธีกรรมต่างๆของชนพื้นเมืองในแถบแอฟริกา เช่นเดียวกับกรงเล็บ หนวดเสือ และหาง ซึ่งเป็นเครื่องรางที่นิยมมาก รวมถึงเนื้อหรืออวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายเพื่อการบริโภค ปัจจัยสำคัญที่ทำให้จำนวนประชากรเสือดาวในแอฟริกาลดน้อยลง มาจากการลุกลานพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าประชากรเหยื่อของเสือดาวน้อยลง รวมไปถึงความขัดแย้งของมนุษย์กับสัตว์ป่าด้วย เสือดาวมีเขตกระจายพันธุ์ที่กว้างขวางมาก และมีลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยหลากหลาย ปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆ สามารถพบเสือดาวได้ทั้งในแอฟริกา เอเชีย อินเดีย และจีน เสือดาวในแต่ละพื้นที่จึงมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน เสือดาวส่วนใหญ่จะมีสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเหลืองทอง และมีลายดอกสีดำทั่วลำตัว คล้ายลายดอกกุหลาบ รวมถึงเสือดำก็มีลายเช่นเดียวกับเสือดาว แต่อาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าสีพื้นตามลำตัวมีสีดำ แต่จะมองเห็นลายได้ชัดเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงแดด อาหารของเสือดาวก็ค่อนข้างหลากหลาย เช่น แมลง นก ปลา พวกแอนติโลปต่างๆ ลิง พวกหนู หรือสัตว์พันธุ์แพะ อันที่จริงก็เหยื่อแทบทุกชนิดที่ล่าได้ แถมยังมีการล่าเหยื่ออย่างมีชั้นเชิง แอบตามเหยื่อเงียบๆ และตะครุบเหยื่อโดยไม่ทันรู้ตัว หรือกระโดดจากต้นไม้เพื่อจับเหยื่อ เสือดาวยังมีความแข็งแรงมาก สามารถลากเหยื่อขึ้นไปกินบนต้นไม้เพื่อไม่ให้ถูกไฮยีน่าแย่งกิน เมื่อล่าเหยื่อได้เสือดาวจะกินบริเวณท้องและซี่โครงก่อน ต่างจากเสือโคร่งที่จะเริ่มกินเหยื่อบริเวณสะโพกก่อน เสือดาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืน ตอนกลางวันก็จะนอนพักตามบนต้นไม้ หรือบางทีก็ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ เสือดาวและเสือดำจะผสมพันธุ์กันได้ตลอดทั้งปี เสือดาวตัวเมียจะออกลูกครั้งละ สองถึงสาม ตัว ลูกเสือที่เกิดใหม่ในครอกเดียวกัน อาจมีลูกเสือได้ทั้งสองชนิด ลูกเสือดาวจะหย่านมเมื่ออายุ หก สัปดาห์ และแม่เสือจะเลี้ยงลูกอยู่จนถึงอายุ สอง ปี จนลูกสามารถออกล่าเหยื่อด้วยตัวเองได้ ลูกๆก็จะแยกตัวออกไป เสือดาวจะมีการสื่อสารกันด้วยเสียงที่พิเศษ เช่น เวลาตัวผู้อยากให้เสือดาวตัวอื่นรู้ว่าตัวเองกำลังเข้ามาในพื้นที่ ก็จะทำเสียง และทำเสียงคำรามเวลาโกรธ เวลามีความสุขหรือรู้สึกผ่อนคลาย ก็จะทำเสียงเพออย่างลูกแมว จบไปแล้วกับ Big Five ตัวที่ สี่ ไว้พบกัน อี พี สุดท้ายของซีรีส์นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook Instagram Blockdit YouTube ZOO หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ